สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันเช่นเคยนะคะ ล่าสุด เพจดังเพจหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า โพสต์นี้ผมจัดให้เพื่อบีบหัวใจติ่งและอดีตติ่งดารา รวมถึงตัวผมด้วย ที่เสียความรู้สึกที่สุด ผมเก็บเงียบเพื่อรอวันหมอปลาลงกกอกอีกครั้ง โดยที่ไม่เขียนอะไรให้เสียรูปคดี แล้วผมกลัวคนไปอัดฉีดพยานแล้ว แต่วันนี้เขียนได้แล้ว เพราะรู้แล้วว่าไม่มีใครอยากให้คดีน้องชมพู่ถูกปิดลง คดีน้องชมพู่มีพยานพร้อมของสำคัญบางอย่าง ที่จะไปพบชุดกลางด้วยกันพร้อมหมอปลา ทนาย และดารา ข้อแม้ของพยานคนนี้ คือจะพูดต่อเมื่อดาราไปด้วย และไปยืนยันความจริงด้วยกัน แต่ก่อนพี่น้ำฟ้าจะมากกอก พยานคนนี้บอกพี่ฟ้าแล้วว่า ดาราอะไม่กล้ามาเจอเขาหรอก เพราะเขารู้กันทั้งครอบครัวต้องการปกปิด สุดท้ายแล้วมันก็จริง มึงทำทุกอย่างเพื่อหนีความจริงมากี่วันแล้ว อีติ่งมึงตอบกูนะ อะไรคือความสำคัญที่ดารามึงกำลังทำอยู่ มึงอย่าพูดแค่เพจมั่ว ตีข่าว มึงต้องตอบกูให้ได้ว่า วันนี้ที่มึงก้าวเข้าไป เป็นติ่งมัน เพราะคดีหรือเปล่า แฮชแท็กหนีความจริงเพราะ 1. กลัวคดีจบ เงินบริจาคหาย รายได้จาก YouTube หาย 2. กลัวความจริงว่าตัวเองจะมีส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหม ได้ข่าวว่า ดาราเป็นแฟนพันธุ์แท้ อย่าหาทำ อ่านแล้วพิจารณาด้วย แล้วกัน ถ้ายังหนีกูเล่นไม่เลิก จำไว้ เมื่อคืนเมียดาราก็ถามว่า ต้องมาพบพยานด้วยไหม โถ แม่เด็ก15ตอแหล ตาใสมาถามได้ยังไง นั่นหลานหรือเปล่าล่ะ แล้วกูขอฝากไปถึงไอ้ดาราด้วยนะ มึงอย่าพูดให้พี่อุ๊บอีกว่าเป็นกระเทยโรคจิต มึงเองก็เคยตบทอมที่โรงงาน เก่า สันดานไม่ต่างจากเขาหรอก มึงก็คงโรคจิตพอกัน ไม่มีใครทวงความยุติธรรมให้ชมพู่แล้วนะ เหลือแค่หมอปลา กูภาวนาให้หมอปลาอย่าทิ้งคดีนี้ กูก็จะยังตามต่อไปเช่นกัน ตาชาญเขาบอกกับสายข่าวว่า ตอนมันแยกออกมา มันเลือกที่จะเอารถ มันไม่ทำบ้าน เพราะฉะนั้น มึงอย่าหาว่าตาชาญรักลูกไม่เท่ากันเลยว่ะ มันก็จะขับรถชนยายสมควร ไอ้แต่ถึงเกลียดมัน อันนี้ต้องไปถามไอ้แต่เอานะ โซเชียลท่านแรก ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อันนี้ข้อมูลใหม่ ยายเพิ่งรู้ มันเร็วจริงๆ เลยค่ะแอด แม้ยาย ที่อย่างนี้โผล่มานะ พอหวดกลุ่มยาย ยายไม่ค่อยจะออกมาหาเที่ยวเพจนี้เลยนะ หลังๆยายมาบ่อย ยายติดใจเพจอย่าหาทำแล้วใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ยายเริ่มชอบแอดตายอ่ะ พลิกล็อกมากเลยค่ะแอด ชั่วเป็นสันดานเลย ยอมยอม ที่ดินสวนยางตาชาญก็ให้หมด ไอหาโคตรซีรีส์เลยนะ ป๊าดขนาดนี้ อีนางเมียยังรักผัวมากเลย จนขั้นว่าอย่านะถ้าใครจับผัวหล่อนจะแฉให้หมด หลานหล่อนตายนะ ทำไม ต้องรอให้เขาจับผัวก่อน รู้อะไรก็แหกปากออกมาสิ โห ต้องไปเล่าให้แม่ฟังด่วน แม่เราสงสารมัน ประเด็นนี้ มาก่อนว่าโดนไล่ ตอนนี้ สันที่ชอบกรี๊ด ขึ้นเสียงช่วงก่อนดัง เริ่มออกมาอีกแล้ว สังเกตดีๆ แววตาดาราเขาคล้ายๆ จะเป็นคนเลือดเย็นนะ โอ้ยสะพ้ยหลายรอบมาก วิงวิงวินเวียน คอยจีฮาก เพจดังก็ตอบกลับว่า กูเรียกร้องความยุติธรรมให้พ่อมึงละนะ ไอ้ต่อ เลิกด่ากับกูสักพัก ช่วงนี้กูมอบมงให้พี่สาวพี่เขยมึงอยู่นะ คนถัดมาบอกว่า กูเองตัวร้ายหนังไทย ถึงได้ทันคนร้ายทุกวันนี้ ไอ้200มันเกลียด เพราะพระเอกตัดช่องน้อย แต่พอเห็นแก่ตัว ทิ้งทีม วิ่งผัดเอาความดีอยู่คนเดียว ถ้าดาราบอกว่า ใครคือคนร้าย ก็เหมือนหักหลัง ทีมวิ่งผัดแบบเต็มตัว เพื่อพิสูจน์ให้ทีมเห็นว่า กูไม่ได้หักหลัง แต่กูแปลงร่าง เป็นหนอนคอยส่งข่าวให้ การบอกว่าใครทำหรือหาตัวคนร้าย คือการหักหลังตัวเองล่ะท่านผู้ชม เขาแค่อยากได้ชื่อเสียง อยากได้ FC โง่ อยากได้เงิน เขาก็แค่หลอกใช้หมอปลา ผู้ขี้สงสาร พอเขาสมหวังได้ดั่งใจ เงินไหลกองทองไหลมา เข้าเป๋าตุงแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะคอยดันคนอื่นออกจากชีวิตทีละคนทีละคน เพราะคนอื่นจะได้ไม่ยุ่งไม่ขัดขวางการสูบเงิน ผลักออกหมอปลาออกเพราะหมอปลากับคุณอุ๊บฉลาด ขัดใจดารา รู้ทันความต้องการ ขัดกูดีนัก กูดันออกไปจากชีวิตซะเลย ทีนี้ก็โกยต่อ FC หน้าโง่ รีบโอน เสร็จถีบส่ง FC จะโอนครวนก็ช่าง พระเอกไม่แคร์ ขอบคุณคอมเมนต์นี้นะคะ ชี้ทางให้ฉันตาสว่างมาก สาวกันไปสาวกันมาแบบนี้แหละ มันชิบหาย มึงนี่กูหน่อย ปิดกันดีนัก หักหักกันไปเลย เอาให้อายไม่ต้องหาแดกที่ไหนได้ ส่วนลูกๆ แล้วแต่เวรแต่กรรม ที่พ่อกับแม่มันทำไว้ อยากให้ลูกอยู่ยากในสังคม ก็ตามใจมัน ถ้าทนไม่ไหว แนะนำให้รีบตายค่ะ ฮ่าฮ่า ชิบหาย หลอกคนทั้งนั้น เพื่อผลประโยชน์แค่กลุ่มตัวเอง เรื่องนี้เห็นใจไอ้ต่อนะ ที่แม่จะถูกขับรถชน ตอนรู้นะมึงโคตรพีคอะ เป็นแม่เรา เราก็เคือง ซีรีส์เรื่องนี้ดูกันยาวๆนะคะ เพจดังก็ตอบกลับว่า ถ้าพี่ฟ้าไม่ร้องไห้ ลุงพลก็ไม่โดนด่า มึงดูความคิดต่ำๆของมัน ส้นตีนจริงๆ พูดมาได้ไงเฮงซวย ต่อให้ด้วยติ่งกะราบอกเมียหมอปลาสร้างกระแส เพราะเพิ่งสร้างช่อง อยากได้ยอดจ้า วันนี้ตามอ่านยัง อีกใครที่ไม่ชอบออกไป กูว่ากูมึนสุดละ ติ่งนี่แม่ง แต่ความจริง ก็ต้องทำใจยอมรับกันไหม ไอ้พวกไม่ดูหีบดูตู้ หลอกตัวเองเข้าไป มอหอสุดๆ สงสารกระต่ายสงสารจริงๆ ที่ลุยขนาดนี้ เราก็โง่มาหลายเดือน แต่มันจุกตรงที่เรี่ยไร แล้วพระก็เอาอิทธิฤทธิ์มาสอนคน แทนที่จะมีธรรมะมาสอนคน เราหรือก็ตามทั้งวี่ทั้งวัน มันก็ต้องเห็นนิสัยว่าทำผิดปกติ ธรรมดาคนที่เขาไม่ทำกัน คุณปล่อยให้ยูทูบเบอร์มาอยู่ที่บ้าน มันเยอะมาก เลยได้เห็นอะไรดีๆ ที่คิดไม่ถึง มันเป็นความผิดพลาดของพวกคุณเอง เสียแรงที่ตามมานาน เจ้าคณะไม่มาดูเลยหรือ คนบางคนหรือบางช่อง ก็เห็นแก่เงิน ความโลภไม่เข้าใครออกใคร นั่งดูความผิดปกติมาหลายเดือน ทำดีคนเขาก็ชม ถ้าทำชั่วคนเขาก็ด่า จิตอกุศลจึงเป็นผลกรรมที่ตามมา ไม่คิดแก้ตัวใหม่ ดื้อรั้นที่จะเรี่ยไรให้คนเขามาเอาให้เอง ยังทนรอไม่ไหว คิดสบายแต่อย่างเดียว ทุกคนหาเงินมาด้วยความลำบาก ขอจนชินเป็นนิสัย เพจดังตอบกลับว่าถ้าพี่อุ๊บเจอร่างจริงอ่ะ ผมด่าให้อายไม่แพ้ใคร โถ มึงมาด่ากับกูมานี่ ไอ้กระรอก คนถัดไปบอกว่า ถึงว่าคนทั้งหมู่บ้านเขาไม่คบก็แบบนี้นี่เอง โถโถพ่อพระ นักเลงแท้นอ หน้าตาดาราช่วงนี้เหมือนอสูรกายในร่างคน ดูเก็บกดมาก เชื่อว่าสันดานที่แท้จริงกำลังโผล่มาเรื่อยๆ ได้เวลาพระเอกถอดหน้ากากแล้วจ้า เพจดังบอกว่าตาชาญบอกเมื่อวานว่า ไม้อะเป็นไม้มะค่า จะไม้อะไร ถ้าเรามากราบไหว้แล้วมีโชคลาภ มันก็เป็นเรื่องดี พระเอกสุดตาชาญ จัดสิคะ ลุยต่อไปกับหมอปลาเลย กระชากหน้ากากออกมาอีกทั้งโคตรเลยค่ะ ถ้ารู้ขนาดนี้แล้ว อยากเห็นหน้าคนร้าย งานนี้กกกอกกระเจิงแน่เลยค่ะ จบแล้วความรักที่มีให้ดาราตาสว่างเสียที เห็นคลิปไปเคลียร์กับผู้ใหญ่บ้าน ตัวแข็งมาก ไม่สบตาผู้ใหญ่บ้านเลย เหมือนผมเป็นคนสาธารณะ อยู่สูงกว่าคุณนะ ทำนองนี้ บายบายดารา สมเพชตัวเองจัง ที่ผ่านมา ไม่น่าหลงมา ตั้ง 6-7 เดือนเลย